การเข้าสู่วิถีแห่งการภาวนา เมื่อชีวิตเดินทางมาถึงจุดที่ใจเริ่มถามหาความสงบ นั่นแหละคือจุดเริ่มต้นของวิถีแห่งการภาวนา แต่การภาวนามิได้เริ่มต้นที่การหลับตา มิได้เริ่มต้นที่เสียงของระฆัง หรือคำบริกรรมใดๆ แท้ที่จริงแล้ว เริ่มต้นที่การหันกลับมาดูใจของตนเอง เพียงแค่หยุด หยุดวิ่งตามความคิด หยุดหลงกับเสียงของโลกที่พร่ำบอกให้เราเป็นนั่นเป็นนี่ แล้วมองให้เห็นว่าใจเรานี่เองที่เป็นทั้งผู้สร้างความทุกข์และผู้ดับทุกข์ ขั้นตอนแรกของการภาวนาคือการยอมรับตนเองตามความจริง ไม่ต้องดีขึ้น ไม่ต้องเสแสร้งว่าเป็นผู้รู้ธรรม เพียงแค่เห็นว่าใจของเรากำลังฟุ้งซ่าน เห็นว่าเรากำลังทุกข์ แล้ววางมันไว้อย่างอ่อนโยน เหมือนดอกไม้วางลงบนผิวน้ำ เมื่อใจยอมเห็นตนเองตามจริง ความสงบจะเริ่มค่อยๆแทรกเข้ามา ไม่ใช่เพราะเราพยายามทำให้สงบ แต่เพราะเราหยุดทำสิ่งที่ทำให้มันไม่สงบ พระพุทธองค์ทรงตรัสไว้ว่า เมื่อบุคคลเห็นความเกิดขึ้น และความดับไปของสังขารทั้งหลายได้อย่างแจ่มแจ้ง นั่นแหละคือการเข้าถึงธรรมอันลึกซึ้ง การภาวนาจึงไม่ใช่การหนีโลก แต่คือการกลับมารู้แจ้งในโลกภายใน รู้ว่าใจนี้เคยดิ้นรนอย่างไร และค่อยๆปล่อยให้มันนิ่งอย่างนั้น และเมื่อใจเริ่มนิ่ง เราจะรู้ว่าแท้จริงแล้ว หนทางแห่งธรรมไม่ได้อยู่ไกลเลย แต่อยู่ตรงนี้เอง ในใจที่พร้อมจะตื่นรู้ด้วยตัวของเราเอง